จิตใจงาม มารยาทเยี่ยม เปี่ยมรู้ทักษะปัญญา กายนราเข้มแข็ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลยอดแก้ววิทยา โรงเรียนตามแนววิถีพุทธะและปัญญาอีสาน ในรูปแบบการศึกษาแบบออนแฮนด์
สวัสดีครับ สวัสดีลูกๆชั้นป .3 โรงเรียนอนุบาลยอดแก้วที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูตาลนะครับมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ครูตาลจะพาขึ้นในหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับ หัวข้อเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ การล่วงละเมิดทางเพศนะครับ จะสอนใน 3 หัวข้อหลักๆ ก็คือ 1. ความหมายของการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ 2. สิทธิในร่างกายสัมผัสที่ไม่ดีและสัมผัสที่ดีนะครับ 3. การหลีกเลี่ยงและป้องกันพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้ครูตาลจะสอนอยู่ 2 หัวข้อหลักๆเลยก็คือ 1. ความหมายของการล่วงละเมิดทางเพศ 2. สิทธิในร่างกายและสัมผัสที่ไม่ดี สัมผัสที่ดีนะครับ จะสอนอยู่ 2 หัวข้อหลักๆนะครับ ก่อนอื่นให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าหนังสือหน้า 34 นะครับ หน้า 34 หัวข้อที่ 1 คือความหมายของการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ การล่วงละเมิดทางเพศหมายถึงอะไรนะครับ ความหมายของมันก็คือการกระทำหรือคำพูดเกี่ยวกับเรื่องทางเพศที่ลามกอนาจารนะครับ หรือการแสดงออกทางเพศต่อผู้อื่น โดยบุคคลนั้นไม่ยินยอม เช่นใช้คำพูดหรือสายตา แทะโลม กอด จูบ ลูบคลำ ข่มขืนนะครับ ใช้กำลังบังคับข่มขู่หรือล่อลวงให้มีเพศสัมพันธ์นะครับ ก็คือการกระทำต่อร่างกายของคนอื่น โดยที่คนอื่นเขาไม่ยินยอม อย่างเช่น เราจะไปจับเขา จะไปจับแขน จะไปกอดเขาอย่างนี้ ถ้าเขาไม่ยินยอมก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเพศหญิงและเพศชายนะครับ ผู้หญิงไปกอดผู้ชายก็ไม่ได้ ผู้ชายไปกอดผู้หญิงก็ไม่ได้ ถ้าเขาไม่ยินยอมนะครับ ต่อมา หัวข้อที่ 2 สิทธิในร่างกาย สัมผัสที่ไม่ดีและสัมผัสที่ดีนะครับเขาจะพูดว่ายังไงมาดูกันนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ เด็กๆทุกคนมีสิทธิ์ในร่างกายของตนเองนะครับ เราเป็นเจ้าของร่างกายไม่มีใครสามารถมาจับมาแตะ มาสัมผัส มากอด มาจูบมาลูบ มาคลำกับร่างกายของเราได้ ถ้าเราไม่ยินยอมนะครับ อันนี้ก็คือสิทธิ์ของเรานะครับ ไม่ว่าเพศไหนนะครับ ก็อาจถูกล่วงละเมิด หรืออาจเป็นผู้ละเมิดคนอื่น ได้นะครับ ดังนั้น เราจึงควร เรียนรู้เรื่องสัมผัสที่ไม่ดี หรือสัมผัส ที่เราไม่ต้องการ ซึ่งไม่เหมือนกับคำว่าสัมผัสที่ดีนะ สัมผัสที่ไม่ดีก็คือ สัมผัสที่เราไม่ต้องการเป็นสัมผัส หรือการอยู่ใกล้ เกินไปจนทำให้เราอึดอัดนะครับ เพราะทำ โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว ไม่ขออนุญาตเราก่อนนะครับ ก็คือสัมผัสที่ไม่ดี หรือสัมผัสบางส่วนในร่างกาย ที่ส่วนตัว มากๆ เช่นอะไรครับ ในร่างกาย ที่เป็นส่วนตัวของเรามากๆก็คือ อวัยวะเพศนะครับ หน้าอกนะครับ อันนี้ก็คือ ส่วนในร่างกายที่สำคัญหรือว่าที่ส่วนเป็นส่วนตัวของเรานะครับ เราไม่ คนอื่นไม่สามารถมาจับมา ลูบมาคำของเราได้ถ้าเราไม่ยินยอมนะครับ ต่อมาสัมผัส ที่ไม่ดีอาจมาจากคนใกล้ชิดก็ได้นะครับ ถ้าทำให้เราอึดอัดใจนะครับ เป็นเพื่อนเพื่อนร่วมห้อง นะครับ เป็น ญาติผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่อะไรของเรานะครับ หรือบาง นักเรียนเคยเห็นข่าวไหมบางข่าวก็มีว่าผู้ปกครองทำไม่ดีต่อลูกต่ออะไรอันนี้ นักเรียนก็ต้องรู้ไว้นะครับ ก็คือเป็นการสัมผัสที่ไม่ดีนะครับ ต่อมา เรื่องที่2ก็คือสัมผัสที่ดี ความหมายของสัมผัสที่ดีก็คือเป็นการสัมผัส ร่างกายภายนอกโดยที่เราเต็มใจนะครับ ผู้ที่มาสัมผัสจะหยุดเมื่อเราไม่ชอบ เช่นอะไรครับ คุณแม่กอดเรา คุณพ่อ ลูบหัวเบาๆ คุณลุงข้างบ้านขอหอมแก้ม โดยถามความเต็มใจของเราก่อนนะครับ ร่าง เป็นการสัมผัสร่างกาย ภายนอกโดยที่เราเต็มใจนะครับ ผู้ที่มาสัมผัสนะครับ จะหยุดเมื่อเราไม่ชอบนะครับ ถ้าเราไม่ชอบแล้วเขาทำต่อทำอะไรไป ถ้าเรารู้สึกไม่ชอบแล้วแต่เขายังทำต่อกับเรา มาสัมผัสเราอยู่ก็แสดงว่าเป็นการสัมผัสที่ไม่ดีนะครับ แต่ถ้าสัมผัสที่ดีก็คือถ้าเรารู้สึกว่าเราอึดอัดเราไม่ชอบแล้วเขาหยุดนะครับ ก็คือ เป็นการสัมผัสที่ดีนะครับเขายังมีจิตสำนึกอยู่นะครับ ว่าเขาไม่ควรทำนะครับ ผู้ใหญ่นะครับนักเรียนเปิดหนังสือมาที่หน้า36นะครับ ผู้ใหญ่ เองก็ไม่มีสิทธิ์มาบังคับนะครับ ให้เราไปกอดหรือหอมใครนะครับถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราสามารถปฏิเสธได้ถ้าเราชอบใคร อยากอยู่ใกล้ชิดกับเขาอยากกอดเขาควรขอและรอ ให้เขาอนุญาตก่อนนะครับ เพราะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบให้เรา หรือว่าให้ใครมาถูกตัว หรืออยู่ใกล้ชิดเกินไปนะครับและถ้าเราเข้าไปถูกตัวเขา นั้นถือเป็นการละเมิดสิทธิ์ทางร่างกายของเขานะครับถ้าเขาไม่เต็มใจนะครับ อย่างเช่น คำถามก็อย่างเช่นตัวอย่างนะครับมีคนมาบอกว่าน้องน่ารักจัง เราขอหอมแก้มได้ไหมครับถ้าเขามาขอแบบนี้นะครับถ้าเราไม่พอใจเราก็ปฏิเสธไปเลยว่าไม่ได้ครับนะครับเราต้องปฏิเสธเลยว่าไม่ได้ครับนะครับเป็นการปฏิเสธ ไปโดยตรงเลยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการปฏิเสธนะครับ ต่อมาจบแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ2หัวข้อหลักๆเลยก็คือการความหมายของการล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ สิทธิ์ในร่างกายนะครับความหมายของสรุปให้ฟังเลยนะครับ ความหมายของการล่วงละเมิดทางเพศก็คือการกระทำหรือว่าคำพูดที่เกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับ ที่แสดงออกต่อคนอื่นโดยที่บุคคลนั้นไม่ยินยอมนะครับอันนี้คือสรุปของความหมายของการล่วงละเมิดทางเพศนะครับส่วน สรุปของสัมผัสที่ดีนะครับสัมผัสที่ดีก็คือเป็นการสัมผัส ร่างกายทาง ภายนอกของเราโดยที่เราเต็มใจ ให้ผู้อื่นมาสัมผัสนะครับเช่นพ่อแม่กอดเรานะครับคุณพ่อลูบหัวเราเบาๆอะไรประมาณนี้นะครับส่วนสัมผัสไม่ดีก็คือการสัมผัสที่เราไม่ต้องการเป็นการสัมผัส ของการอยู่ใกล้เกินไปเป็นการสัมผัสที่ทำให้เราเกิด ความอึดอัดเกิดความ ไม่ชอบนะครับไม่ชอบในการสัมผัสนั้นๆก็คืออันนี้ก็คือความหมายของการสัมผัสที่ไม่ดีนะครับ จบแล้วนะครับต่อมานะครับคุณครูตาลนะครับก็มี ใบงานมาให้ทำนะครับใบงานนะครับใบงานก็มีหน้าตาประมาณนี้นะครับ คำชี้แจงของใบงานเขาบอกว่า ให้สรุปเป็นแผนภาพความคิด ในหัวข้อเรื่อง พฤติกรรมต่างๆโดยแบ่งออกเป็นสัมผัสดีและสัมผัสไม่ดีนะครับให้นักเรียนนะครับเอากระดาษเปล่านะครับหรือว่าเอาสมุดมาก็ได้นะครับทำเป็นแผนภาพความคิดนะครับแผนผังนะครับ โดยใช้หัวข้อใหญ่ๆเลยหัวข้อที่ 1 ที่อยู่ตรงกลางหน้ากระดาษนะครับ ให้นักเรียนเขียนคำว่าพฤติกรรมต่างๆนะครับ พฤติกรรมต่างๆนี้ นักเรียนก็สามารถออกแบบได้เลย ไม่จำเป็นที่จะทำเป็นรูปดาวเหมือนครูตาลก็ได้นะครับ สามารถออกแบบเป็นก้อนเมฆเป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมได้เลยนะครับ แล้วก็แยกออกมาเป็น2 หัวข้อหลักเลยก็คือสัมผัสที่ดีนะครับ สัมผัสที่ไม่ดีนะครับ สามารถเอาไว้ข้างบน สัมผัสดีเอาไว้ข้างล่าง สัมผัสไม่ดีไว้ข้างบนก็ได้ สัมผัสที่ดีเอาไว้ข้างบน สัมผัสไม่ดีเอาไว้ข้างล่าง อย่างนี้ก็ได้นะครับ ตามใจเลย สามารถออกแบบได้ตามใจเลยนะครับ แล้วนักเรียนก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ต่อมา เรามาดูนะครับ สัมผัสที่ดีแบ่งออกมายังไงนะครับครูตาลขออนุญาตแบ่งออกมา 3 หัวข้อหลักๆเลยนะครับ สัมผัสที่ดี 1นะครับ นักเรียนก็โยงเส้นนะครับ ขีดลูกศรออกมา ตีกรอบนะครับ วาดรูปออกมานะครับ 1 สัมผัสที่ดีก็คือผู้ปกครองกอดเรานะครับ ผู้ปกครองกอดเรา อันนี้ก็คือ ข้อที่1นะครับ ข้อที่2เราให้ผู้ใหญ่หอมแก้มด้วยความเต็มใจนะครับ อันนี้ก็คือสัมผัสที่ดีข้อที่2นะครับ นักเรียนก็แยกออกมา ต่อมาข้อที่3นะครับ ข้อที่3ผู้ปกครอง ลูบหัวเรานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่3ในสัมผัสที่ดีนะครับ ครบ3ข้อแล้วนะครับ นักเรียนก็ ทำสี่เหลี่ยมทำวงกลมอะไรก็ได้นะครับ วาดลงไปเลยนะครับ ระบายสีให้สวยงามนะครับ ต่อมา สัมผัสที่ไม่ดีนะครับ สัมผัสที่ไม่ดีครูตาลก็ขออนุญาต หยิบมา3หัวข้อหลักๆนะครับ ถ้านักเรียน มีเพิ่มเป็น4เป็น5ก็ได้นะครับ แต่ครูตาลขออนุญาตเอามา3หัวข้อหลักๆเลยก็คือ1นะครับ เพื่อนจับก้นนะครับ เพื่อนจับก้น 2รุ่นพี่กอดเราโดยที่เราไม่ยินยอมนะครับ นักเรียนก็เขียนลงไปข้อที่2นะครับ 3คนแปลกหน้าจับหน้าอกนะครับ อันนี้ก็เขียนลงไปครบ3หัวข้อแล้วนะครับ พอนักเรียน แยกเป็นข้อๆนักเรียนก็ตกแต่งสวยงาม วาดรูปใส่วาดดาววาดผีเสื้อวาดอะไรใส่ได้เลยนะครับ แล้วแต่นะครับตามจินตนาการนักเรียนนะครับ พอนักเรียนวาดเสร็จนะครับ นักเรียนก็ ให้คุณพ่อนะครับ หรือว่าคุณแม่ผู้ปกครองที่อยู่ด้วยนะครับ ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูป ผลงานของนักเรียนส่งไปในไลน์ส่วนตัวของคุณครูประจำชั้นของนักเรียนนะครับ เพื่อที่จะง่ายในการตรวจงานนะครับ ตรวจเช็คว่านักเรียนส่งงานแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ในหัวข้อ ในหน่วยการเรียนรู้ที่3ของป .3 นะครับ ครูตาก็มาสอน มาอภิปรายครบ คลิปนี้นะครับครบ 2 หัวข้อนะครับ ก็คือการละเมิดความหมายของการล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็ 2 สิทธิ์ในร่างกายการสัมผัสที่ไม่ดีและสัมผัสที่ดีนะครับ ส่วนข้อที่ 3 การหลีกเลี่ยงและการป้องกันพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศนะครับครูตาลจะมาอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้านะครับ อาทิตย์หน้า นะครับ มาดูกันนะครับว่ามันมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีใบงานมาให้ทำอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับครูตาลก็ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ แล้วก็การสอนทำแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้นะครับครูตาลก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ